วันนี้ก็ติดอยู่กับเมนูปลาช่วงนี้หน้ามรสุมมาปลาจะชุม หายากนะแต่ชุม ชุมเพราะเป็นเรือใหญ่เขาไปออกไปลึกนะเขาก็ไปได้ นี่คือโอดำนะโอดำจะมันจะดำ จะไม่มีลาย ย่างนุ่มนุ่มนิ่มมูนุ่ม กินได้หมดแหละกระดูกกระเดี่ยว มามาทำเมนู นี่ก็จะต้มต้มหวาน นี่สไตล์แถวแหลมสิงห์นะ ก็วัตถุดิบก็จะมี ข่าใส่ได้ทั้งก้านทั้งหัว ใส่เยอะยิ่งดีหอมข่าหอมแดง เนี่ย ปลาโอต้มหวาน แล้วก็ปลาโอ ปลาโอที่เราเตรียมไว้ถ้าตัวใหญ่แล้วก็จะหั่นเป็นแว่นหั่นเป็นแว่นแว่นอันนี้ในบ้านเขาต้มทั้งตัวเลย หวานมันจะออกหวานหวานบางทีต้องใส่พริกไทยด้วยแต่นี่คงไม่ใส่เดี๋ยวเด็กไม่กิน มาละมามาลองทำกัน นี่ตกลงทีแรกว่าจะใส่ทั้งตัวแม่บ้านเขาว่ามันมันดูยังไงไม่รู้ก็เลย ต้องมาหั่นกันอย่างนี้ หั่นสองท่อน เราจะปลามาเรียงบนบนเครื่องแบบนี้ หั่นสองท่อนสองท่อน ถ้าตัวใหญ่ก็หั่นเป็นแว่นๆนี่ตัวเล็ก ยิ่งอุ่นนานยิ่งอร่อยหอม ก็จะนำปลาบดมาใส่ ใส่แล้วก็เครื่องเราก็จะเดี๋ยวจะใส่ทีหลัง อันนี้ก็โดนกินกันสองคนอีกเด็กไม่กิน คือก็น้ำปลาตะกะเอานะไม่มีสูตรตายตัว